วันที่ สิบ กรกฎาคมไปชาร์จแบตชีวิตที่เขาช่องลม หรือไปทิ้งชีวิตที่นั่นวะ เรามาซื้อตั๋วที่สถานีรถจตุจักรช้าไป เพราะเป็นช่วงวันหยุดคนเลยเต็มเร็วทำให้ได้รอบ สิบโมงครึ่ง ระหว่างรอ เราก็เลยไป up คาเฟอีนที่คาเฟ่หมายเลขหกของสถานี แล้วก็เขียนไดอารี่กับสคริปต์คอนเทนต์ลงสมุดโน้ตจนถึงเวลาขึ้นรถ และหลังจากเบียดเป็นไส้กรอกปลอดแป้งฝ่ารถติดตามเทศกาลถึงน่าจะ สาม ชั่วโมงครึ่ง เราก็มาถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลตอนบ่ายสองโมงเศษๆแล้วก็ซื้อตั๋วแบบจอยกรุ๊ปแปดคนราคา สองร้อย บาททันที ซึ่งโชคดีที่ที่นั่งครบเร็วมาก นี่แหละข้อดีของการไปเที่ยวช่วง high season ในระหว่างที่เดินบนสันเขื่อนไปยังท่าเรือ เราก็จะได้พบกับวิวมุมสูงที่กว้างไกลเป็นธรรมชาติ เป็นการพักสายตาจากที่เอาแต่จ้องหน้าจอคอมในโฮมออฟฟิศทั้งวันทั้งคืน และเห็นว่าถ้ามาช่วงเช้าตรู่จะได้ชมทะเลหมอกด้วย ถึงตอนนี้จะเป็นช่วงบ่าย เราก็ยังได้ชมวิวบนสันเขื่อนจนตาฉ่ำ แล้วก็มาตาแตกทันทีที่ได้พบกับบันไดสันเขื่อนในตำนาน
Oh shit.
เห็นอนาคตอันใกล้ของตัวเองทันที แต่ใครอยากได้ประสบการณ์ชีวิตก็ต้องทนนะครับ ไปฝึกช่วงล่าง วางแผนให้ดี เลิกบ่นหาข้ออ้างสังกะตุย แล้วก็หอบตังกับตัวเดินไป จนกว่าจะถึงที่ที่เราตั้งเป้าไว้ซะ ความสนุกมาเริ่มต้นจริงๆ ทันทีที่เรือหางยาวออกจากท่า ซึ่งช่วงที่ผมไปคือเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม เป็นช่วงที่จะได้ชมทุ่งหญ้าอันเขียวชอุ่มทั้งสองข้างทาง แต่ถ้าจะเน้นดูน้ำตกทั้งสามที่เขาช่องลม คลองครามและผางามงอน ต้องไปเดือนกันยายนถึงมกราคมครับ ถึงบ่ายวันนี้จะฟ้าครึ้ม แต่ก็ได้แสงที่เหมาะกับการถ่ายภาพวิวรายทาง ซึ่งเห็นว่าถ้ามาหลังฝนตก เราจะได้เห็นรุ้งกินน้ำ และอาจจะได้เห็นช้างลงมาเล่นน้ำด้วยครับ ตอนบ่ายสองโมงครึ่งเราก็มาถึงต้นน้ำ ซึ่งทันทีที่ลงจากเรือ เตรียมรองเท้ามาเหมาะสำหรับการเดินฝ่าพื้นหญ้าริมลำธารที่ลื่นชันได้เลย และยิ่งเดินฝ่ายิ่งคุ้มค่ากับการถ่ายภาพลำธารที่ไหลไปสู่อ่างเก็บน้ำของเขื่อน และหนึ่งในจุดที่น่าไปถ่ายรูปที่สุด คือตำแหน่งโขดหินกลางลำธารครับ ใครจะไต่หินไปถ่ายก็ระวังลื่นแล้วกัน จากนั้นเราก็ไต่กลับขึ้นเนิน เพื่อเดินไปที่น้ำตกขนาดเล็กที่อยู่ใกล้เคียง ถึงจะเล็กและไม่เด่นเท่าไหร่ แต่ก็ยังคุ้มที่จะไต่ขึ้นไปหามุมถ่ายรูป ก่อนที่จะนั่งเรือย้อนกลับไปยังไฮไลท์ของวันนี้ ซึ่งระหว่างทางที่แสงแดดย้อนมา เราก็ได้เห็นฝูงนกที่น่าจะเป็นนกกระสาอยู่รวมกันที่ริมน้ำ ใครมือไวกล้องดีได้ภาพดีๆกลับไปแน่ พร้อมกับภาพมุมกว้างตั้งแต่เนินเขาไปถึงหุบเขาของน้ำตกที่หาไปได้ในเมือง เขตธรรมชาติในกรุงเทพยังสวยขนาดนี้ ถ้าไปไกลกว่านี้อย่างที่ผมเคยไปในทริปจางเจียเจี้ยหรือทริปทีลอซูนี่จะขนาดไหน และตอนบ่ายสามโมงครึ่งเราก็เทียบท่าขึ้นน้ำตกเขาช่องลมไฮไลท์ประจำทริปนี้ ภายในเวลา ยี่สิบ นาทีต้องถ่ายให้คุ้ม ซึ่งขอแนะนำว่าให้เดินขึ้นไปสักระยะโดยสังเกตจำนวนโขดหินกลางน้ำตก ยิ่งเดินขึ้นไปก็จะยิ่งพบกับมุมถ่ายภาพตลอดทั้งสาย ไม่ว่าเราจะไต่โขดหินกลางน้ำตกตรงไหนก็สวยทุกมุม และเราเองก็สนุกกับการกระโดดไปมาเหมือนเล่นเกมมาริโอจนเพลินเกือบลืมเวลากลับ พร้อมกับเจอสิ่งที่อาจจะเป็นอาถรรพ์หรือมีคนมาเล่นสายมูหวังเคลมเขื่อน และนี่คือบทสรุปของทริปนี้ พร้อมกับภาพมุมล่างขึ้นบนจากลำธารขึ้นไปยังเขื่อน ระหว่างกลับขึ้นรถตู้ตอนสี่โมงเย็น ซึ่งถึงการนั่งรถตู้ขาไปจะกินเวลานานกว่าที่ได้อยู่ที่นี่แค่ชั่วโมงครึ่ง แต่ก็ได้ชาร์จแบตเตอรี่พลังชีวิตตัวเองแล้ว ตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินบนสันเขื่อน จนถึงวาระสุดท้ายที่ต้องกลับขึ้นบันไดสันเขื่อนในตำนาน
Oh shit.
I have the high ground!